ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องสสฝ่ายรัฐบาล กรณีให้วินิจฉัยพรก.เลื่อนการบังคับใช้พรบอุ้มหาย พร้อมให้ผู้เกี่ยวข้องทำความเห็นส่งมาภายใน 15 วัน การประชุมปรึกษาคดีสำคัญของศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องพระราชกำหนด แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย หรือพรบอุ้มหาย เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 172 วรรค 1 หรือไม่ ตามที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 99 คน เข้าชื่อเสนอต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าการอ้างเหตุผลความไม่พร้อมด้านงบประมาณ การจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ และขั้นตอนการปฏิบัติงาน ในการบังคับใช้พระราชบัญญัติดังกล่าว ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ อันที่จะรักษาความปลอดภัยของประเทศ ตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญ มาตรา 172 วรรค 1 โดยศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริง และมีมติเป็นเอกฉันท์ให้คณะรัฐมนตรีและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำความเห็นตามประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนด จัดส่งเป็นเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง และยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วัน